ขอบันทึกวันอาทิตย์ที่สี่ต่อ เมื่อข้าพเจ้ากราบหลวงปู่พระอินทร์แล้ว ก็เลยมาหาหลวงปู่ปาน กราบถามท่านว่า ที่หนูฝันเห็นหลวงปู่ว่าท่านมาดึงประกายแก้วจากหลังจนรู้สึกสะดุ้งนั้น หมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ ท่านว่าท่านมาเตือนให้ข้าพเจ้าจับกสิณดวงแก้วที่พระพุทธกัสสปให้ไว้ให้ทรงตัว จะทำให้ผลการฝึกคล่องขึ้นกว่านี้ ข้าพเจ้าขึ้นมาดูชั้นพรหม เห็นสถานที่ก็ดูเป็นสุข แต่เมื่อมาเทียบกับพระนิพพานแล้ว ชั้นพรหมนี่เหมือนกับว่ายังมีอะไรขุ่นๆวุ่นๆอยู่นิดๆ แต่ก็บางเต็มที เหมือนยังมีงานอะไรบางอย่างจะต้องทำกัน จิตตอนนั้นบอกว่า พรหมทุกองค์ยังมีอะไรให้ต้องคิดต้องกะการกันบางอย่าง ส่วนบนพระนิพพานนั้นหมดกิจจริงๆ ลักษณะบรรยากาศดูโปร่งเบากว่ากันมาก ไม่มีการรับหน้าที่ ไม่มีการตั้งหน้าที่ นอกจากท่านจะโปรดสงเคราะห์ให้เอง ทุกองค์เป็นอิสระแก่กันและกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่สุดที่เด็กอย่างข้าพเจ้าจะไปล่วงรู้ได้ คือรู้สึกว่าบนแดนพระนิพพานนี่ เห็นวิมานของหลวงพ่อใหญ่กว่าทุกๆหลังและมีลักษณะแปลกกว่า จะเหมือนกับว่าท่านมีบารมีมากกว่าทุกองค์บนนั้น แต่จะผิดพลาดอย่างไรข้าพเจ้าขอขมาด้วย เพราะรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตอนที่ขึ้นไปเห็น ข้าพเจ้าขึ้นมากราบหลวงพ่อที่วิมานท่าน เห็นท่านทรงจีวร เลยกราบขอท่านดูเต็มองค์เพื่อเป็นการสอบจิตตัวเองด้วย ว่าจะรับได้ไหม ก็เห็นท่านดูหนุ่มสวยงามมาก ได้ยินท่านว่า แต่แกชอบเห็นฉันเป็นพระหัวล้านมากกว่าไม่ใช่หรือ เหมือนท่านรู้ใจ ข้าพเจ้าไม่ตอบท่านนั่งบิดไปบิดมา กิริยามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือรู้สึกอายหลวงพ่อเวลาท่านล้อเล่น แต่พอท่านเตือนอะไรนิดอะไรหน่อยรู้สึกกลัวหัวหดเลย เหมือนกับว่าโดนดุเสียมากมาย เป็นปกติเป็นอย่างนั้น พอท่านพูดจบก็เห็นท่านเป็นแบบพระภิกษุอย่างเดิม ตัวเองก็รู้สึกกล้าพูดกล้าคุยมากกว่าที่จะเห็นท่านเต็มพระองค์อย่างสวยๆอย่างนั้น กราบถามท่านว่า หนูจะต้องอยู่ต่อจากสี่สิบสองอีกไหมเจ้าคะ ท่านว่าท่านจะปรึกษาพระพุทธกัสสปท่านดู แล้วแต่ท่านนะลูกนะ หลวงพ่อพูดจบก็เห็นพระพุทธกัสสปท่านเสด็จมาที่วิมานหลวงพ่อด้วย ท่านว่าอยู่ไปเป็นประโยชน์นะ ที่จริงอีกไม่นานเจ้าจะมาก็มาได้ แต่อยากให้อยู่ช่วยไปอีกหน่อย ข้าพเจ้าจึงกราบเรียนท่านว่าสุดแล้วแต่พระองค์ท่าน เพราะรู้สึกเหมือนได้เป็นการสนองพระคุณพระองค์ท่านและหลวงพ่อด้วย ตอนนั้นดูกำลังใจตัวเองมันมีมากไม่ห่วงว่าจะตายเมื่อไรทั้งๆที่ทีแรกอยากจะตายเร็วๆ ข้าพเจ้ากราบลาท่านมาก่อน รู้สึกท่านจะคุยอะไรกับหลวงพ่อ ก่อนจะออกจากวิมานหลวงพ่อกำลังจะไปดูของตัวเอง รู้สึกว่าเห็นอยู่ไกลๆ ทูลถามพระพุทธกัสสปท่านว่า วิมานหนูไม่เห็นอยู่ใกล้หลวงพ่อเลย ท่านยิ้มอย่างเมตตาเมื่อเห็นลูกติดพ่อพร่ำรำพัน ท่านว่าบนนี้ไม่มีไกล เมื่อถึงวันนั้นแล้วจะได้สมใจปรารถนา ถามท่านว่า อยากเห็นหลวงพ่อที่ฮ่องกง ท่านก็ให้เห็น ท่านให้เห็นว่าร่างกายของหลวงพ่อเป็นพระอยู่ที่ฮ่องกง แต่ขณะเดียวกัน กายแพรวๆของท่านก็อยู่บนวิมานด้วย ท่านว่าแกต้องเอาอย่างพ่อเขา ทางโลกเราก็ช่วยไป เราที่จะขึ้นมาก็ขึ้นมาได้ ท่านตรัสเท่านี้ข้าพเจ้ารู้สึกไม่วิตกเลยว่าจะอยู่จนหงอมสักกี่ปีก็ได้ ก็จะอยู่ได้ถ้าทำประโยชน์ให้กับโลกได้เต็มที่ สุดท้ายกราบถามท่านว่า ลูกขอถามถึงพี่ๆและเพื่อนๆที่ปฏิบัติกันด้วย เพราะหลายคนกังวลในการฝึกวิธีนี้มาก ท่านว่าไปบอกเขาว่าถ้าจะไปโดยไม่พลาดต้องใช้เวลาหน่อย เพราะไม่ได้ฝึกฝนมาก่อน คนใดที่ปฏิบัติตามคำหลวงพ่อได้แน่ทุกคน ระหว่างนี้หลังจากนั้นก็รู้สึกเหมือนเคลิ้มๆหลับในไป จิตคงตกมาอยู่แค่อุปจารสมาธิเพราะรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนพูดคุยกันหงุงหงิง แต่จับไม่ได้ว่าเป็นคำอะไร คล้ายๆมีคนมาคุยข้างๆ พอได้สติเตือนตัวว่าถ้าจะหลับในก็เลยจะขอออกจากสมาธิดีกว่า แต่ก่อนขอขอออกขอทรงจิตให้มั่น กราบสมเด็จองค์ปัจจุบันก่อน กราบเสร็จยังไม่อยากลืมตาว่าจะนั่งเฉยๆสักครู่ค่อยลืมตา ก็ปรากฏเป็นแสงสว่างโพลงตรงหน้า ถามตัวเองว่านี่มันที่ไหน ก็รู้สึกว่าที่ใกล้ๆที่บูชาพระในห้องเรานี่เอง ตรงหน้าเรานี่แหละ ภาพพระค่อยๆชัดขึ้น รู้ว่าเป็นองค์พระพุทธกัสสป ท่านประทับยืน เห็นพระพักตร์และลีลาสมัยท่านเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธชินราชในขณะนั้นข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าเป็นองค์ท่านด้วย แต่ไหนแต่ไรมาข้าพเจ้าก็เห็นภาพในสมาธิครั้งแรกเป็นองค์พระพุทธชินราช และชอบเพ่งเป็นกสิณให้จำติดตามมานานแล้ว เพราะรู้สึกจะจำได้ง่ายกว่าปางอื่น วันจันทร์ที่ห้าแรมเจ็ดค่ำเดือนเก้าปีมะเสง ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบ หลายๆองค์จะขอบันทึกเป็นเรียงตามไปที่ไปกราบดังนี้ สมเด็จองค์ปฐมท่านตรัสว่า เป็นยังไงลูก ใช้ปัญญาพิจารณาดูนะ ตัดความสงสัยเสียทุกอย่างเป็นของแท้ ท่านแม่จิตว่า ลูกจะต้องได้ทำประโยชน์อีกมาก พอมากราบท่านแม่ศรี ท่านแม่ศรีก็เตือนว่า ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วอย่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือความชั่ว ใช้ได้แล้วไม่เสียแรงเป็นหลาน ท่านแม่ศรีใหญ่ คือท่านย่าใหญ่ ท่านตรัสว่า ต่อไปนี้เจ้าจะได้สร้างกุศลเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีการลดแล้ว ท่านปู่พระอินทร์ ท่านบอกว่าที่เห็นเป็นวอนะที่นอนฉัน จิตไม่ใสเต็มที่ก็เห็นเป็นอย่างนั้น วันนี้ท่านให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่ากว้างขวางกว่าลักษณะเดิมมาก คือเป็นเหมือนวอก็จริงแต่ว่ามันกว้าง กว้างใหญ่เหมือนปราสาทมากกว่า ท่านท้าวเวสสุวรรณ ถามท่านว่ามีดหมอที่หนูเช่ามานั้นวางอยู่บนพานอย่างนั้นถูกต้องหรือเปล่า ท่านว่าไว้บนที่บูชาแล้วเป็นใช้ได้ ท่านลุงพุทธขอท่านดูอาจารย์ทัพมณีไมที่ข้าพเจ้าเคยฝึกกับท่านมาก่อนก่อนจะพบหลวงพ่อ แต่ก็ไปสงสัยในวิธีการปฏิบัติเลยทิ้งมาเสียก่อน ท่านเพิ่งจะตายเมื่อวานนี้เอง ขอท่านแล้วก็ปรากฏให้เห็นว่า ยืนอยู่นุ่งกางเกงสีกากีเสื้อสีขาว ยืนทำหน้าไม่สบายนัก พอเห็นข้าพเจ้าได้ยินท่านว่ารัชนีช่วยฉันที ข้าพเจ้าขอหลวงพุทธท่านอย่าให้อาจารย์ได้รับโทษเลย ด้วยการขออุทิศผลกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วแต่ชาติก่อนจนถึงปัจจุบัน อุทิศตามแบบที่หลวงพ่อสอน ลุงพุทธทำสีหน้าเฉยๆ ข้าพเจ้าคิดว่าอาจารย์จะมีความไม่ดีอย่างไรนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ท่านก็เป็นผู้มีพระคุณสำหรับข้าพเจ้าอย่างน้อย ข้าพเจ้าก็รับนิสัยจากอาจารย์ทัพ ทั้งเริ่มถือศีลห้ามาตั้งแต่บัดนั้น อาจเป็นด้วยพรของท่านย่าที่ให้ไว้ก็เป็นได้ ทำให้ลุงพุทธท่านไม่ว่าอะไรในข้อที่ว่าให้มีความกตัญญูเป็นเลิศ คือคิดจะตอบสนองพระคุณแก่ผู้ใดแล้วก็จะต้องทำได้อย่างเต็มที่เท่าที่ใจต้องการ อาจารย์ทัพสารภาพว่าได้ทำตนไม่สมกับเป็นที่เคารพของลูกศิษย์ และปฏิบัติไปไม่ใช่เพื่อให้หลุดพ้น เป็นการปฏิบัติไปในด้านถือความวิเศษมากกว่า ข้าพเจ้าฟังแล้วก็สลดใจจึงอธิษฐานขอบุญกุศลจงเป็นผลให้อาจารย์ทัพไปสู่สุคติเถิด ระหว่างรอคำตัดสินนี้คิดเท่านั้นก็เห็นว่าร่างกายท่านสวยขึ้นมากกว่าเก่า ลุงพุทธว่าให้ไปอยู่ชั้นจาตุ รอดูว่าจะสร้างบารมีเพิ่มเติมอีกไหม กราบลาลุงพุทธท่านมาแล้วคราวนี้เห็นท่านยิ้มด้วย ข้าพเจ้าตรงมาที่พระจุฬามณีมากราบหลวงปู่ปาน หลวงปู่ปานท่านว่าเธอเป็นสายหนึ่งของฉัน ต่อไปนี้เธอจะได้สงเคราะห์คนเพิ่มขึ้น ทำตนให้เป็นตัวอย่างเขาแต่อย่าทะนงตน ถามท่านว่าบารมีสิบของหนูตอนนี้บกพร่องข้อไหนบ้างเจ้าคะ ท่านว่า ค่อยๆไปนะลูกนะ รักษาอารมณ์นี้ให้ทรงไว้ การใดทุกอย่างตั้งใจไว้เลยว่าจะทำเพื่อการสงเคราะห์ ข้าพเจ้ามากราบ สมเด็จองค์พระพุทธกัสสป ท่านปรากฏให้เห็นเป็นพระภิกษุ รูปงาม พระพักตร์ท่านยิ้มสวยบอกไม่ถูก ท่านว่า หลวงพ่อยิ้มของพ่อเธอคือฉันเอง ข้าพเจ้าก็พินิจพระพักตร์พระหัตถ์และพระวรกาย เห็นสมจริงดังที่หลวงพ่อพูดไว้ ฉัพพรรณรังสีสาดเป็นสีทองประกายเพชร ภาพนี้เคยเห็นท่านครั้งหนึ่งที่บ้านท่านเจ้ากรมตอนหลวงพ่อบวงสรวงสักห้าหกเดือนที่แล้วมา แต่ตอนนั้นมันไม่แน่ใจ ว่าจะเป็นองค์ท่านคิดว่าเรานึกไปเอง แต่เห็นว่าท่านเสด็จมาจากทางปากประตูตรงที่ติดม่านขาวไว้และท่านตรงมาทางหลวงพ่อ ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบหลวงพ่อ ท่านว่า เมื่อถึงเวลาใกล้สี่สิบสองแล้วเธอจะรู้เองว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้เห็นหลวงพ่อเป็นเหมือนพระพุทธเจ้า ทั้งความรู้สึกตอนเข้าไปกราบและลีลาคำพูดของท่าน ท่านว่าเธออาจต้องตายแล้วเกิดใหม่เหมือนฉัน ถามท่านว่า หนูเห็นหลวงพ่อที่ฮ่องกงไม่ทั่วเลย เพราะยังไม่คล่องใช่ไหมเจ้าคะ ท่านว่า แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เธอจะเกิดความชำนาญขึ้นเรื่อยๆ ไม่เป็นไรหรอก ท่านให้ดูหอระฆัง เห็นระฆังใบกำลังดีไม่ใหญ่มาก ใสเป็นแก้ว พอเข้าไปยืนก็รู้สึกมีลมพัดเย็นสบาย เหมือนระฆังแกว่งน้อยๆได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งสบายใจดีจริงๆ ท่านเมตตาให้ได้เห็นได้รู้รสของความสุขในแดนพระนิพพาน โดยเฉพาะที่วิมานของท่าน วิมานของท่านอื่นๆ ข้าพเจ้าไม่ค่อยกล้าเข้าไปเดินชมสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ของหลวงพ่อนี่จิตมันบอกว่าท่านอนุญาต เลยแหงนมองโน่นมองนี่เรื่อยไป สักครู่หลวงพ่อว่าไปดูวิมานเธอสิ วันนี้เห็นบ้านเราสวยเหมือนกันดูแพรวๆขึ้น เตียงนอนก็ใสเป็นแก้วแต่ไม่ใช่แก้วเกลี้ยง เห็นเป็นลวดลายละเอียดละเอียดคล้ายพวกลายกนกอะไรอย่างนั้น ดูเหมือนบอบบาง คิดว่าถ้าขึ้นไปนอนไม่รู้จะทานน้ำหนักไหวไหม คิดแค่นั้นก็เห็นป๋อขึ้นไปครึ่งนั่งครึ่งนอนอยู่บนนั้นเสียแล้ว ไม่เห็นว่ามันจะเปราะตรงไหนเลย แถมกายที่อยู่บนนั้นยังสวยซะอีกด้วย เหมือนสาวอายุสิบแปดหน้าตาหวานจ๋อย ไม่บุบบิบบูบี้อย่างตัวตัวจริงๆเลย แปลกใจอยู่นิดที่ตอนจะเข้ามา เราเห็นตัวเราเหมือนตัวพระมากกว่า แต่พอไปนั่งบนเตียงกลายเป็นตัวนางไปได้ แต่ที่รู้ว่าเป็นตัวเราเพราะไม่มีใครอยู่ในบ้านเราเลย นอกจากเราคนเดียว นั่งมองตัวเองอยู่นึกว่าบนนี้มีแต่สิ่งที่เป็นที่สุดของความดีความงามเลย กายบนนี้รับกับสถานที่บนนั้นฉันใด กายขันธ์ห้าอันโสโครกก็รับกับโลกอันโสมมฉันนั้น คิดไปคิดมาแล้วก็ให้เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์โลกเป็นทุกข์ไปเลย มากราบท่านแม่พี่สมพร พอกราบเสร็จท่านว่า เธอช่วยลูกฉันได้เหมือนกันนะ ท่านหมายถึงช่วยอาสามากราบถามให้ อันนี้บอกไม่ถูกว่าเต็มใจอาสาถามให้เองเพราะอะไร ท่านว่านั่นน้องเธอ บอกเขาว่าไม่นานจะได้เห็นท่านขยันเข้า อย่างงอแงกับหลวงพ่อมากนัก ท่านสงเคราะห์ให้มากแล้ว ทำให้ท่านสบายใจก็เป็นกุศลของตัว ข้าพเจ้ามากราบท่านหญิงวิภาวดี กราบถามท่านว่า หนูคิดว่าคุณหญิงสุวรรณาภาคงอยากฝากถามถึงท่านหญิง จะโปรดสงเคราะห์อะไรถึงเธอบ้างไหมเจ้าคะ ท่านหญิงให้บอกว่า ไปบอกพี่โย่งว่าพี่โย่งใกล้จะมาอยู่กับหญิงแล้ว ที่พี่โย่งนึกถึงหญิงอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว การกระทำของพี่โย่งเป็นกุศลทั้งสิ้น ถ้ายังไม่เห็นองค์ของหญิงก็อย่าเสียใจ ข้าพเจ้าไปกราบสมเด็จองค์ปัจจุบัน มากราบท่านก็พอดีเห็นท่านแม่กิจมาด้วย ท่านว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ ท่านหันไปตรัสกับท่านแม่ว่า ลูกเขาจะหนีแล้ว ท่านแม่ว่าหม่อมฉันดีใจด้วยเจ้าค่ะ แต่ยังห่วงอยู่อีกคน ท่านว่าอย่างนั้น แต่พอจะถามว่าใคร ก็ไม่มีคำตอบ เลยคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราควรจะรู้ วันอังคารที่หกแรมแปดค่ำเดือนเก้า วันนี้เป็นวันพระ แต่เราได้แค่ศีลแปดแค่ช่วงกลางคืน เพราะตอนเย็นลูกเกิดร้องไห้เป็นพิเศษ ถ้าแม่ไม่ยอมกินข้าวเย็นด้วย คิดว่าไม่เป็นไรศีลไม่ขาด แต่ถึงไม่ขาดก็รู้สึกว่าแหว่งแหว่งไปหน่อย โทษของการกินข้าวเย็นก็เกิดให้เป็นอุทาหรณ์ทันที คือปกติสองทุ่มนี่เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า กำลังใจดีในการทำสมาธิ แต่วันนี้ชักตึงๆง่วงๆนิดๆ เลยกำหนดนิมิตกสิณและภาวนาไป ตกดึกหน่อยลูกยิ่งกวนหนักประกอบกับเราง่วงด้วย เล่านิทานให้ฟังก็แล้วอะไรก็แล้วแกไม่ยอมหลับ วันนี้เลยถึงต้องทะเลาะกับลูก ความกลัวกสิณจะหายไปถ้าเรามีโทสะ ตีลูกไปก็นึกถึงกสิณไป เห็นยังสุขสว่างก็ยังไม่ถึงกับเสียกำลังใจนัก แต่ก็มานึกว่าเราเลวเสียแล้วที่ปล่อยให้มีโทสะ แต่ถ้าเราไม่ดุแกตามใจแกก็กลัวจะเสียไปอีก นึกไปนึกมาขอกำหนดกสิณไปจนหลับ วันพุธที่เจ็ด วันนี้ตื่นตีสี่ครึ่งสวดมนต์ไหว้พระแล้ว นึกถึงความเลวของตัว พอขึ้นไปกราบสมเด็จองค์ปฐมท่านตรัสว่า จะไม่บอกว่าดีหรือชั่วให้เราไปคิดเอง แต่เรื่องที่แล้วก็แล้วกันไป อย่าเก็บมาเป็นสิ่งกังวลใจ จิตจะหมอง มาหาท่านแม่ วันนี้ท่านรออยู่ก่อนแล้ว ท่านปลอบใจว่าไม่ใช่ความผิดหนักหนาอะไร ทำไมไม่พิจารณาขันธ์ห้า ทีแรกท่านให้ลืมไปเสีย ตอนหลังท่านสั่งให้บันทึกไว้เตือนตน ว่าลักษณะอย่างนี้จะทำให้จิตหมองได้ ท่านพามากราบท่านแม่ศรี ตอนมาที่นี่ไม่ทราบใครมาล้อ เรื่องเราขาดการพิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญาเมื่อเย็นวาน คือลูกร้องให้นั่งทานข้าวด้วยนั่นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าขณะเราทานไปพิจารณาไปด้วยก็เท่ากับได้กำไร ที่ทำอย่างเมื่อวานนี้เท่ากับขาดทุนไปแล้ว วันนี้เลยมีความรู้สึกไม่กล้าไปเที่ยวไหน ว่ามากราบหลวงพ่อแล้วจะกลับ มาถึงหลวงพ่อท่านเฉยๆไม่ดุแต่ก็ไม่ยิ้ม ท่านี้ที่เรากลัวนักกลัวหนา ท่านว่าวันนี้เป็นการทำโทษไม่สอนไม่ต้องไปเที่ยวไหน วันนี้ให้กำหนดกสิณให้ทรงตลอดวัน ข้าพเจ้าก็รับคำไม่เสียใจเพราะคิดว่าโทษอันนี้ยังน้อยไปสำหรับจิตที่เลวของข้าพเจ้า กราบพระพุทธกัสสปสมเด็จองค์ปัจจุบันแล้วก็กลับ พอลืมตามองดูรูปหลวงพ่อและหลวงปู่บนที่บูชา เห็นท่านไม่ดุเลยไม่เสียกำลังใจเท่าใดนัก วันเสาร์ที่สิบแรมสิบสองค่ำ กราบสมเด็จแล้ววันนี้เห็นพระวรกายท่านไม่สุกสว่างเหมือนเคย จึงขอจับนิมิตกสิณใหม่ ถอยออกมาใหม่ จนจิตทรงแจ่มใสแล้วจึงเห็นขอเห็นท่าน วันนี้คราวนี้ก็เลยเห็นแพรวๆเต็มพระองค์ ขออนุญาตท่านมาศึกษาในแดนนี้ตั้งแต่เทพพรหมและพระนิพพาน พอท่านอนุญาตแล้วจึงลงมาหาท่านแม่ ท่านแม่จิตเตือนว่าสังขารหลวงพ่อเต็มทีมาก ท่านสอนอะไรเรียนให้หมด ลูกเรียนได้อย่าท้อถอย ทำกำลังใจให้มั่น ก่อนกลับท่านเอาดอกไม้เหมือนแก้วบางๆโปร่งๆทัดหูให้ ดูกิริยาท่านอ่อนหวานมาก ข้าพเจ้ามากราบแม่ศรี ท่านท่านเมตตาให้กำลังใจว่าใช้ได้ แล้วก็ลงมาหาท่านเวสสุวรรณ ท่านว่ามีดหมอน่ะถึงเวลาแล้วจะรู้เองว่าจะใช้ได้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ข้าพเจ้าถามถึงคนไข้ที่โรงพยาบาลคนหนึ่ง เขาเล่าว่า ถูกผีตายโหงผู้หญิงเข้า และได้ไล่ผีออก ก็เลยต้องแขวนพระไว้ที่คอ มาตรวจหัวใจที่ห้อง หนูกลัวรักษาโรค หนูว่าคาถารักษาโรคให้เขาแล้ว แต่ขณะว่าคาถาตัวเองก็ขนลุกอยู่สักพัก ถามท่านว่าเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร ท่านว่ามันยังอยู่ และท่านมาเราจึงรับสัมผัส รู้สึกว่ามันไม่ใช่เล่นเหมือนกัน เราอาจพังถ้าและเสร็จมันแน่ถ้าท่านจึงมาช่วย ท่านเวทว่าลูกจะได้พบกับคนไข้คนนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าพบก็ช่วยเขาไปตามนั้น วันที่บันทึกในสมุดนี่มันเป็นวันเสาร์ที่สิบ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้พบคนไข้คนนี้อีกเลย สอบถามก็ได้ข่าวว่าเขากลับไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเขาคงหายแล้ว แต่วันที่มาบันทึกเทปวันนี้เป็นวันที่สามสิบ สามสิบกันยายน เมื่อวานนี้เอง วันที่ยี่สิบเก้านี่เองที่เขามาที่ห้องข้าพเจ้าอีก พอเห็นทันข้าพเจ้าก็สะดุ้งทันที คือนึกถึงคำท่านเวทขึ้นมา ว่าเขากลับมาอีกจนได้ คราวนี้เข้ามาตรวจเรื่องอื่น ข้าพเจ้าก็เลยใช้คาถานั้นช่วยเข้าไปด้วย พอดีบันทึกมาถึงวันนี้ก็มีเรื่องเมื่อวานมายืนยันให้ทันที ต่อจากข้าพเจ้ากราบท่านเวทแล้ว ข้าพเจ้าก็ขอพบท่านทั้งสี่ จะขอถวายตัวอะไรทำนองนั้น ก็เห็นท่านยืนเรียงกัน กราบท่านทุกองค์ ถามพระนามท่านเรียงไปดังนี้คือ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าววิรุฬหก วิรุฬปัก แต่องค์ที่สี่นี่ข้าพเจ้าไม่จำชื่อท่านไม่ได้ หมายถึงปกติจำชื่อท่านไม่ได้ ก็เลยกราบถามท่าน ท่านว่าชื่อท่านคือท้าวกุเรปัน ข้าพเจ้าไม่แน่ใจถามท่านว่าอะไรนะเจ้าคะ ท่านบอกกุเรปัน แล้วก็ยิ้มยิ้ม ข้าพเจ้าก็เลยกราบลาท่านแล้วก็ถอยออกมา กราบท่านว่าถ้าหนูทำผิดอะไรผิดพลาดไปขอท่านทั้งสี่อภัยและเตือนด้วย ที่ท่านที่องค์ยืนซ้ายสุดที่ชื่อท้าวกุเรปัน ท่านว่าเออมันรู้จักฝากเนื้อฝากตัว วันนี้เห็นเพื่อนนางฟ้าองค์นั้น ที่ชื่อดาราวดี เธอทักว่า เป็นไงจ๊ะ เธอหายไป ฉันมาให้เห็นเมื่อคืนชัดไหม คือเมื่อจะล้มตัวลงนอนเห็นใบหน้าหนึ่งชัดเจนรู้ว่าไม่ใช่ท่านแม่ พอนึกปุ๊บจิตก็บอกว่าเป็นดาราวดี แต่ง่วงนอนไปซะก่อนก็เลยหลับไป ท่านว่า ฝากความคิดถึงไปถึงเพื่อนๆฉันด้วยนะ เพื่อนเธอนั่นแหละ เลยถามท่านว่าจะให้บอกใครเจ้าคะในเมื่อเพื่อนๆเยอะแยะ เธอว่าก็ยายเปียกแม่ตุ๋มยายแตงด้วย ส่วนแม่จิตน่ะเขาลืมฉันแล้ว ข้าพเจ้าถามเธอว่าอยู่บนนี้ฟังธรรมบ้างหรือเปล่า เธอว่าบ่อย เราก็ชวนเธอให้มาฟังหลวงพ่อ หลวงพ่อจะมาสอนพระกรรมฐานในวันที่ยี่สิบนี้ ท่านว่าหลวงพ่อสอนเสียที่ไหน ท่านขึ้นมาข้างบนทุกที เวลาพวกเธอมานั่งกันฉันก็มาแทบทุกครั้ง พวกเรามากันเยอะ ตามสมเด็จท่าน เจ้ามากราบท่านปู่พระอินทร์ ขอเห็นผิวกายท่านว่าสวยงามแค่ไหน เพราะทุกครั้งไม่ทันสังเกต ท่านให้เห็นแขนข้างขวาเป็นสีขาวอมเหลือง มือท่านไม่เหมือนผู้ชายเลย นิ้วเรียวสวยงาม ข้าพเจ้ามากราบหลวงปู่ปาน ท่านว่าเธอน่ะลูกลิงดำเขานะ เอาอย่างพ่อเขา เรื่องวิริยะอุตสาหะเป็นเลิศ มาเที่ยวบนนี้ได้ประโยชน์ วิปัสสนาญาณจะกล้าขึ้น ใช้ปัญญาพิจารณาตามไปนะลูกนะ พูดจบท่านก็โยนดอกบัวมาให้ รู้ว่าท่านให้พิจารณาแบบลูกชายในช่างทอง เพราะบนหิ้งพระของข้าพเจ้าเองก็มีดอกบัวเหี่ยวๆอยู่ดอกหนึ่ง ท่านเทพทิพย์ว่าได้รับบัญชามาให้ส่งให้ข้าพเจ้าเมื่อเดือนที่แล้ว จึงเก็บไว้บนที่บูชาอย่างนั้น อันนี้ท่านมาเตือนให้เอาใช้เป็นเครื่องพิจารณาได้อย่างดี มากราบท่านย่าใหญ่ ท่านว่าย่าไม่ต้องการให้กลัว เลิกกลัวได้แล้ว ท่านดึงมือให้มากราบบนตัก ข้าพเจ้าได้ทีเลยกอดเอวท่านไว้ ตอนนั้นหายกลัวเป็นปลิดทิ้งเลย ท่านว่าหลานย่าไม่เสียหรอก อย่ากังวลใจ ทำตามพ่อท่านสอนนะลูกนะ อย่าฝืนคำสั่ง เจ้าก็ดื้ออยู่มากเหมือนกัน ข้าพเจ้ามากราบหลวงพ่อ ท่านยิ้มเกือบจะหัวเราะ รู้สึกท่านใจดีเป็นพิเศษ ท่านว่าทำเป็นกลัวฉันเดี๋ยวเขกกบาลให้หรอก ฉันถามอะไรก็ตอบไปเลย ทำมาอึกอึกอักอักจะไปทันการอะไร แกมันยังไม่หายดื้อ เรื่องที่จะบันทึกต่อไปเป็นความสงแคลงใจของข้าพเจ้าอยากจะขอท่านทดสอบ เกี่ยวกับความรู้สึกบนแดนพระนิพพาน แต่จะเล่าไปเรื่องมันคงยาวจึงขอบันทึกในเทปหน้าต่อไป